นี้วันที่ 11 มีนาคม 2554 เรามาเยี่ยมชมไร่ข้าวโพดของคุณลุงชื่ออะไรนะคะ
โกมลครับ
นามสกุลละคะ
ขยันการนาวี
อันนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านอะไรคะเนี่ย
ปะอ้อครับ
ป่าอ้อ
ครับ
ตำบลอะไรคะ
รวมปะอ้อย
อำเภอ
ลันจัก
จังหวัดอุทัยธานีเนาะ
ไทยธานีครับ
ทราบข่าวว่าคุณลุงนะใช้ซุปเปอร์แม็ก X100 ของบริษัทมิกเนตเซ็นเตอร์
ครับ
นะฉีดกับข้าวโพดของตนเองใช่ไหมคะ
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ยข้าวโพดเนี่ย
ทั้งหมด3 ครั้งครับ
3 ครั้งโดยครั้งแรกฉีดเมื่ออายุเท่าไหร่คะ
25 วันครับ
ครั้งที่2ล่ะคะประมาณ
ครั้งที่2ก็ราวสัก35 วันนะ
ครั้งสุดท้ายนี้
ครั้งสุดท้ายตอนดอกออกตอนออกดอกหัว
เมื่อฉีดซุปเปอร์แม็ก X100 ของบริษัทมิกเนตเซ็นเตอร์กับข้าวโพดคุณลุงเห็นอะไรบ้างไหนลองเล่าซิว่าข้าวโพดมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็งามผิดปกติ
งามผิดปกติ
ครับ แล้วสังเกตดูจะมีเขียวตั้งแต่ดินเลยไหม
เขียวตั้งแต่ดิน
ตั้งแต่พื้นดินถึงปลายสุด
อ๋อเหรอ
ครับ
ถ้าปกตินี่ที่เคยทำข้าวโพดมามันจะไม่ใช่อย่างนี้หรอ
พื้นจะเหลือง
พื้นจะเหลืองเหรอ
ครับจะแก่จะมันจะเหลืองไม่เขียวอย่างนี้
อ๋ออันนี้มันเขียวตั้งแต่ต้นจนถึงปลาย
ครับ อันนี้มันจะเขียว
ค่ะ
ใบแรกหรือเปล่า
อ๋อเขียวตั้งแต่ใบแรกเลยใช่ไหมคะ
นั่นใบแรกครับ มันจะโตขึ้นมามันจะไม่มีเหลืองเลย
อันนี้ข้าวโพด จ้ะอันนี้ข้าวโพดได้อายุกี่วันแล้วคะคุณลุง
ผมรู้สึกว่าเต็มมันหยอดวันที่10
10 เดือน
ธันวา
10 ธันวาคมวันนี้วันที่
ผมกะสิ้นมันสิ้นหักสิ้นมีนาเนี่ย
อ๋อสิ้นมีนาคมนี้เราก็จะหักแล้ว
ครับ ครับหมดมันจะมาหยุด
ในเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ย
ทั้งหมดตก5 ไร่ครับ
5 ไร่ข้าวโพดพันธุ์อะไรคะคุณลุง
เป็น919แล้วก็ตอง9
919 กับตอง9เนาะพี่สาว
บวกไป ผสม
จ้ะ
พี่สาวเป็นผู้แนะนำสิ
จ้ะ
ครับ
ให้ฉีดข้าวโพด
ขนาดฝักขนาด
จ้ะ
ขนาดฝักนี่เป็นไงคะคุณลุงถ้ามองดูแล้ว
ก็ยังมาคือหมาเลยแหละ
อย่ามาคือมาปกติมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอ
ครับ ปกติข้าวโพดนาแรงจะไม่ใหญ่
แม่ยาย
อ๋ออันนี้หน้าแล้งด้วย
ครับนี่มันนาแรง
อ๋อไม่ใหญ่ขนาด
ไม่ ใช่ข้าวโพดปี
ไม่ใช่ข้าวโพดปี
หากว่าหน้าฝนมันก็ไม่ผมว่าจะสู้อันนี้ไม่ได้
อ๋อขนาดหน้าฝนก็ยังสู้นี้ไม่ได้เพราะเราเคย
จ้ะ
อันนี้ขึ้น
ทำข้าวโพดมาเนาะ
อันนี้เคยทำ
พี่กายเนี่ยยังโตฝักขนาดนั้นนะขนาดฝักกลางนั่นน่ะ
เออเหรอคะ
จ้ะนั่นเนี่ยโตสุด
คุณลุงขอดูสักฝักได้ไหมอ่ะพี่สาวช่วยจับซุปเปอร์แม็กอ่ะหักสักฝักดูเนาะ
ก็ได้เลย บอกเลยนะ
ฝักสมบูรณ์ไหมคุณลุงดูแล้วโอ้ยสมบูรณ์เต็มหมดเลยเนาะ
ถึง
แน่นบึก
อันนี้
ปลายนะ
เลยอ่ะ
บึกเลยเนาะสุดยอดหนักด้วยอุ้ยตายลงมา <laughs> หนักด้วย
อุ้ยจ้ะ
เยี่ยมจริงๆก็ขอบคุณคุณลุงและพี่สาวมากนะคะ
ค่ะ
ครับ